สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็ได้อดอาหารเป็นเวลา 24 ชั่วโมงครับ เพื่อมากินปลาย่าง100ตัวครับผม นี่ครับผม ปลาย่าง100ตัวครับ นี่ครับ เยอะมากครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยครับ มันจะเป็นปลาย่าง เป็นปลาพื้นบ้านนะครับ เป็นปลาขาว เราจะย่างให้แบบเนื้อแห้งๆอย่างเงี้ยครับ เนื้อแห้งๆ มันไม่ได้สดนะครับ มันย่างมาแล้ว อร่อยครับ มันจะไม่มีกลิ่นคาวครับ มันเป็นเหมือน ปลาในกระป๋องน้ำมันนะครับ เนื้อจะสวยมาก แล้วก็ คือช่วงนี้มันเป็นช่วง ฝนตกใหม่ครับ มีปลาตะเพียนด้วย แต่ผมไม่ชอบข้าวนะมันเป็นก้าง แล้วก้างมันจะเยอะ ปลาหมอ นี่เอาไปแกงอร่อยครับ ก็มีปลาช่อน ใส่นี้ เนื้อแบบสวยมากครับ ถ้าแห้งแล้ว
เดี๋ยวก็งง
ตัวเล็กๆกัน ตัวเล็กมันก็จะกรอบอะ คือถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะเก็บไว้กินได้นานครับ เก็บไว้ ยำ เก็บไว้ ต้มใส่วุ้นเส้น มันสามารถเก็บไว้ประกอบอาหารได้เยอะ เพราะปลามันแห้งแล้วครับ เพราะฉะนั้น มันจะไม่เน่า ก็ตัวเล็กเราก็กินได้ทั้งตัวครับ เพราะก้างมันกรอบไปหมดแล้ว ปลาขยง จริงๆแล้วมันทำได้ทุกปลานะ ยกเว้นพวกปลาไม่มีเกล็ดที่ตัวใหญ่ๆเพราะเวลาย่างแล้วเนื้อมันจะไม่แห้ง แต่ถ้าเป็นปลาพวกปลาเล็กๆอย่างเงี้ย ถ้าทำแล้วมันจะดีมากเพราะว่าเนื้อมันจะกรอบ
ปลาป่นก็ได้
แล้วก็ส่วนมากคนอีสานเขาจะเอาไปทำปลาป่นนะครับ ทำน้ำพริกปลาป่น มันเป็นเหมือนภูมิปัญญาของชาวบ้านเมื่อก่อนที่ ทำอาหารเก็บไว้ ให้กินนานๆนะครับ ถ้าผมเมื่อก่อนที่ผมกินผมจะกินกับพวกส้มตำครับ ก็มีส้มตำมีข้าวเหนียวร้อนๆนะ ซับเลยครับ บอกคำเดียวว่านัว แล้วส่วนมากผมจะกินตัวเล็กๆนะ ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวจะเก็บไว้ทำเป็น เมนูเผื่อในคลิปหน้าครับ ถ้าแบบนี้มันจะแห้งหมดแล้วก็คือก้างมันจะไม่มีก้างติดคอแล้ว มันจะเกาะเป็นผงๆไว้หมดแล้ว ถ้าเอาไปตำนี้ง่ายมากเลยแป๊บเดียวเป็นผงเลย ก็ส่วนมากมันจะเป็นพวกปลาขาวครับ พวกปลาเล็กๆ ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมยังไม่กินนะ ผมจะเอาไว้ไปแกงวุ้นเส้น ถ้า ฟิลถ้ามันกินอร่อยสุดอะมันต้องตอนเนี้ยตอนย่างเสร็จใหม่ๆพอย่างเสร็จเรามาตากแดด เนื้อมันก็จะแห้งจะกรอบครับ ถ้าเราย่างเสร็จปุ๊บเรามากินเนี่ยมันยัง ไม่เซ็ตตัวมันก็จะเป็นเนื้อนุ่มๆอารมณ์เหมือนปลาปิ้งนะครับ แต่ถ้าเราย่างสักพักนึงแล้วเอามาตากแดดไว้อะ มันก็จะเป็น กรอบๆดูปลาขาวบ้าง ขาวหางแดง ถ้าอยากกินขมนิดนึงอ่ะสังเกตดูว่าให้กินส่วนหัว ถึงไส้อ่ะส่วนมากมันจะติดขมนิดๆแต่ถ้าว่า เราย่างเอาไส้ออกแล้วมันก็จะไม่มีมันก็จะไม่ขม ถ้ามีเมนูอะไรที่มันเผื่อได้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำ ลงใหม่ว่ามันสามารถเอาไปทำอาหารอะไรได้บ้างประกอบอาหารอะไรได้บ้างแล้วเก็บไว้ยังไงให้ได้นาน โดยไม่ต้องแช่ตู้เย็น จริงๆแล้วภูมิปัญญาของคนอีสานเนี่ยมันมีมานานแล้วครับการเก็บปลาโดยไม่แช่ตู้เย็นให้มันเก็บไว้ได้นานๆ เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปนี้ คือมันกินไม่หมดมันเยอะมากแล้วก็อีกอย่างผมจะเก็บไว้ทำเป็นเมนูอาหารด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำนำเสนอในคลิปหน้าว่าผมจะเอาปลาพวกนั้นไปทำอะไรเมนูอะไรบ้าง ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้าด้วยนะครับ